คุณ เพ็ญศรีนะครับคุณเพ็ญศรีมีปัญหาข้อเข่า
คือเป็นมานานแล้วนะคะแต่นี้พอเห็นทางนี้เขาทานอันนี้แล้วก็เลยก็ทานตามเขาไม่มีอะไร
ครับ เป็นมานานนี่หมายถึงมีอาการยังไงครับ
ปวดค่ะปวดแล้วก็ไปหาหมอแล้วหมอเขาก็ฉีดเข้าข้อค่ะ
ปวด หมอบอกเป็นอะไรครับถึงฉีด
แล้วก็เดิน เป็นเข่าเสื่อม
ข้อเข่าเสื่อมนะครับ
เขาบอกว่าเขาฉีดมาเพื่อจะไม่ให้ปวด
ฉีดอะไรเขาบอกไหมฮะ
ไม่ได้บอกค่ะฉีดเพื่อ แก้ว่า ไม่ให้ปวดไม่ต้องกินยาแก้ปวดมากคือมันทานยาแก้ปวดมากอะค่ะ
ที่ฉีดน่าจะเป็นอะไรฮะอาจารย์เนี่ย
เป็น
หมอบอกเป็นข้อเสื่อมใช่ไหมฮะ
หมอบอก จ้า
ก็อาจจะเป็นพวก hyaluronic acid ซึ่งพวกนี้จะอยู่ในน้ำไขข้อนะฮะมันก็จะไปหล่อลื่นข้อ
อ๋อ ครับ ไม่ให้มันสีกัน
ไม่ให้มันสีกัน
นะครับแล้วก็ฉีดก็หายปวด นานแค่ไหนก็กลับมาปวด
ก็ยังปวดยังปวดนอนอยู่
ก็ยังปวดอยู่
จ้ายังปวดอยู่
มีทางหายขาดไหมฮะบอกเคยถามคุณหมอไหมครับ
ไม่หายขาดเพราะหมอบอกว่าต้องเปลี่ยนเข่าไปเลยจ้า
หมอบอกไม่หายขาด เปลี่ยนข้อเข่าเทียมเข้าไป
จ้า
นะครับแล้ว
เขาบอกประมาณ200,000
ประมาณ 200,000 ข้างละหรือ
ค่ะข้างละค่ะ
ข้างละ 200,000 สองข้างก็ Civic City 1 คัน
<laughs> ก็เลยขอยาแก้ปวดไปก่อน
เอายาแก้ปวดไป
เขาก็เลยบอกว่ายาแก้ปวดมันอะไรอ่ะมันเดี๋ยวจะเป็นโรคอื่นต่อไปเพราะต้องทานมากก็เลยฉีดก็
อ๋อพอเดี๋ยวก็มีโรคกระเพาะอีกด้วยใช่ไหมฮะ
เลยฉีดให้อ่ะแล้วหลังจากนั้นก็เลยนอนแบบตอนนี้แบบไปไหนไม่ได้เลย
ครับคือข้อเข่าเสื่อมนี่น่าจะเป็นโรคที่คู่มากับสุภาพสตรีใช่ไหมครับอาจารย์
คือข้อเสื่อมเนี่ยผู้หญิงจะเป็นเยอะกว่าผู้ชายนะคะเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกาย
ครับ อืม
นะคะแล้วก็จากการที่อาจจะมีน้ำหนักเยอะไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แล้วพอเราอายุเยอะเนี่ยโอกาสเสื่อมมันมีเยอะกว่าสร้างโดยปกติไอ้กระดูกอ่อนบริเวณข้อเนี่ยนะคะมันก็จะมีทั้งสร้างแล้วก็สลาย
ครับ อืม
นะคะให้มันสมดุลกันแต่พอเราอายุเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยการสร้างมันลดลง
ครับ
การสลายมันมากขึ้นเพราะฉะนั้น กระดูกที่มันรอง กระดูกแข็งอยู่เนี่ยนะคะที่เราเรียกกระดูกอ่อนเนี่ยมันก็เสื่อมไปทีละนิดทีละนิด
อืม ครับ
พอมันเสื่อมไปรวมทั้งน้ำไขข้อแห้งไปด้วย
อืม
มันก็เอากระดูกไปสีกับกระดูก นะคะ
ก็เจ็บ
มันก็เจ็บนะมีเสียงกรอบแก๊บกรอบแก๊บไหมฮะค่ะ
จ้าจ้า
ก็เป็นเรื่องที่ผู้หญิงนะครับต้องฟังดีๆนะฮะว่ามันจะเกิดขึ้น
ตอนนี้ก็ยังดังอยู่ค่ะ
ก็ยังดังอยู่แล้วทำไมถึงคิดว่าบิมจะช่วยได้ครับ
ก็ เพนเห็นทางนี้เขาค่อยยังชั่วก็เลยลอง
เห็นคุณจตุพรดีขึ้น
ค่ะก็เลย
แต่คุณจตุพรไม่ได้เป็นผู้หญิงนะฮะ
ตอนแรกเพนก็ไม่เชื่อแต่เห็นว่าเขาก็ปวดมากอะไรเงี้ยแต่เขายังค่อยยังชั่วเลยลองมาทานดูอะไรเงี้ย
ครับ แล้วได้ทานยังไงฮะ
ก็ตอนแรกๆจะทานครั้งละซองค่ะ ตอนแรกต้อง
อ๋อดื่มเป็นน้ำมังคุดนะครับครั้งละซอง
ค่ะเป็นน้ำมังคุดก่อน แล้วตอนนี้พอหลังจาก อาทิตย์นี้ไปแล้วก็มา ทานอย่างเม็ดด้วย
ครับ
แล้วก็อย่างซองคือเป็นน้ำด้วยแล้วก็ทาด้วยคือทุกอย่างเอาหมดเลยค่ะ
อืม นานแค่ไหนแล้วครับ
ให้มัน ประมาณ 2-3 เดือน
2-3 เดือนแล้วตอนนี้อาการเป็นยังไงฮะ
จะ ก็เดินไปไหนได้สบายค่ะไม่ปวดแล้วแต่ก็
ซึ่งแต่ก่อนหน้านั้น
จะเดินไม่ได้เลยค่ะขึ้นข้างบนบ้านก็ไม่ได้ค่ะต้องนอนข้างล่าง
ขึ้นบันไดไม่ได้
จะขึ้นไม่ได้ค่ะ
แต่ตอนนี้ดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะไปไหนได้แต่ก็ยังมีเสียวยังมีเสียวอยู่จ้ะ
ก็ยังมีอาการบ้างซึ่งอันนี้มันคงไม่หายขาดใช่ไหมฮะอาจารย์ครับ
ถามว่าจะหายขาดไหม เนื่องจากอายุเยอะแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ระดับฮอร์โมนต่ำไปแล้วแต่ว่า
ครับ
ผลิตภัณฑ์บิมเนี่ยมันมี GM1 อยู่ที่เราได้พิสูจน์แล้วว่ามันลดการสลายของบริเวณข้อต่อกระดูกอ่อนบริเวณข้อต่อแล้วมันยังส่งเสริมการสร้างด้วย
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นมันก็คงจะประคองไปดีขึ้นดีขึ้นนะคะ
ครับ
อืม
ก็ คงจะ หยุดทานไม่ได้คือถ้าหยุดทานมันก็จะเสื่อมต่อเพราะว่าอายุเราขนาดนี้แล้วนะ
คงไม่หาย
จ้ะ
คะ
คือผมว่าทานไปสัก120ก็ยังโอเคนะฮะ
เอางั้นเลยนะคะ
เออปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่นะครับ
64อ่ะ
64ใกล้เคียงคุณแม่ผม คุณแม่ผมวันนี้จ็อกกิ้งแล้วนะฮะ <laughs> อันนี้พูดเรื่องจริงนะอาจารย์คือคุณแม่อายุไล่เลี่ยกับคุณอานะฮะ แต่ปัจจุบันนี้ท่านทานก็ ออกวิ่งจ็อกกิ้งตอนเช้าผมตื่นมาก็ถามว่า
อืม
ไม่เจ็บเหรอก็บอกก็เจ็บนิดหน่อย แต่วิ่งได้ก็เอาเหอะตามสบาย <laughs> ก็ยังทานอยู่ตอนนี้เป็นประจำ
ค่ะแต่ทานอยู่ตอนนี้ซองละ2
นะครับความสุข
ครั้ง
ครับ
อ่า
โอ
แล้วก็อย่างเม็ดก็เช้าเย็นเม็ดละ
้
เช้า2 เม็ดเย็น2 เม็ด
ครับ
แล้วอย่างน้ำก็ครั้งหนึ่ง
อืม
แต่ซองหนึ่งก็ทำ2 วัน
ครับ
ทาน2 วัน
ให้ผลดีด้านอื่นด้วยไหมครับ
ดีอย่างอื่นมีค่ะมีส่วนดี
คือผมอยากจะชมคุณอาด้วยเพราะว่าดูสาวคุณแม่ฮะคุณแม่อายุอ่อนกว่ายังดูสวยไม่เท่าเลยฮะ
เป็นที่เขาแต่งหน้าเมื่อกี้ไหมคะ
แหมมันแต่งหน้ามันก็ต้องมีพื้นด้วยนะฮะพื้นดีมันถึงจะสวยด้วยนะฮะมีอย่างอื่นไหมฮะที่ทำให้รู้สึกสุขภาพดีขึ้นด้วย
ก็มีแต่แบบว่าไม่ได้ไปเช็คค่ะ
ครับ
เพราะว่า โครงจมูกเนี่ยแบบว่ามันไม่ได้กลิ่นมานานแล้วแต่พอทานยานี่ได้กลิ่นแล้วก็เลยตอบไม่ถูกว่าเราเป็นโรคอะไร
อืม
แต่คิดว่าเราทำความสะอาดน้ำยาความเหม็นอะไรมันเข้าไปแล้วโครงจมูกมันคงไม่ได้กลิ่นอะไรเงี้ยคิดว่าอย่างนั้น
เออ ครับ แต่ตัววันนี้กลับมาปกติ
กลับมาได้ค่ะกลับมาได้กลิ่นก็เลย ไม่รู้
ไม่รู้ว่าอะไรนะฮะอาจารย์
<laughs> ไม่รู้ว่าทำ
อาจารย์อธิบายหน่อยได้ไหมฮะ
แคปซูลที่ใช้สี สีอะไรครับขวดสีอะไรครับ
ขวดสีอะไรฮะ
อ๋อยาแก้ปวดแล้วเหรอคะไอ้ที่
ไม่ฮะแคปซูลที่ทาน
สีขาว
ขวด
ปวดสีอะไร ถ้าที่ม่วง
เขีอ๋อสีเขียวฮะสีเขียวฮะ
สีเขียวค่ะ
สีเขียว
จ้ะ
แล้วก็ควบคู่กับน้ำ
จ้ะ
ถ้าจะดีขึ้นใช้สีชมพู นะครับ
อืม
อ๋อจ้ะจ้ะ
สีชมพูแต่มันจะดีคนละอย่างนะ
ค่ะ
ไอ้สีเขียวมันก็จะได้จากอาการที่มีภูมิต้านทาน ดีขึ้นด้วย
ค่ะ
อาการภูมิแพ้เนี่ยอาการแพ้อากาศ ก็จะดีขึ้นนะฮะหายไปหรือว่าลดน้อยลงนะครับแต่ไอ้ตัวสีชมพูเนี่ยช่วยเรื่องของข้อเข่า
อ๋อ
ครับ
ได้มากกว่า
ค่ะ
นะครับลองเปลี่ยนดู
จ้ะ
แล้วถ้าจะให้ดีก็เช้าเขียวเย็นชมพูอย่างนี้ได้ไหมฮะ
จริงๆไม่จำเป็นนะ
ไม่จำเป็นนะฮะ
ครับไม่จำเป็น
อืม
แต่ถ้าอยากจะ อยู่ถึง120 ปีอย่างมีผิวหน้าสวยอยู่ตลอดเวลาก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเอาละครับขอบคุณทั้งสองท่านครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ